คุณพีระพันธุ์นะคะ เมื่อวานนี้ออกมาเปิดใจบอกว่ารับไม่ได้ที่สีส้มผสมกับสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีการร้องเพลงศรัทธาเพื่อปลุกใจพรรค รวมไทยสร้างชาติค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณพีระพันธุ์ค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือว่า จะมีการ ไปนำพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติประกาศมาตั้งแต่ต้นว่าเรารับไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามีอุดมการณ์ทางการเมืองแนวคิดทางการเมืองตรงกันข้ามกับเรา
ค่ะ
มาตลอด จะไปใช้วิธีการให้เอา พรรคการเมืองนั้นเนี่ยมาสนับสนุน และไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาล เป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าแนวทางวิธีทางการเมืองแบบนี้ผมรับไม่ได้มันเป็นวิธีการทางการเมืองที่ไม่ถูกต้อง รัฐบาลจะกลายเป็นเบี้ยล่างของพรรคการเมืองอื่นซึ่งไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งในทางการเมืองเป็นสิ่งที่เกิดไม่น่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
และผมรับไม่ได้
ค่ะ
ประการที่สองคือลักษณะแบบนี้ในมุมของผมผมเห็นว่าเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมือง
ค่ะ
ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ สองเหตุผลนี้ครับที่ผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะ ลงคะแนนเสียงให้ท่านอนุทิน ทั้งที่โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เคารพรักกับท่านอนุทินมากและผมก็คิดว่าท่านเป็นคนที่มีความเหมาะสมคนหนึ่งแต่ด้วยวิธีการลักษณะนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องกันเนี่ยต่อมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางพรรค เพื่อไทย เอง ก็ไปติดต่อ เพื่อที่จะให้พรรคการเมืองบางพรรค นั้น มาสนับสนุนในการตั้งรัฐบาลในรูปแบบเดียวกัน ซึ่งลักษณะนี้ผมบอกแล้วว่าในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจึงเห็นว่าเราไม่สามารถ ถ้าหากว่าจะต้องมีการตั้งรัฐบาลด้วยวิธีการนี้เราไม่สามารถที่จะโหวตสนับสนุนใครได้เลยทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
คุณพีระพันธุ์นะครับก็สรุป มันมีประมาณ2ประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยคุณพีระพันธุ์ยืนยันว่าจะเดินหน้าขับเคลื่อนพรรคต่อในฐานะหัวหน้าพรรคแม้ว่าจะมีบางส่วนเนี่ยลาออกไป อีกประเด็นหนึ่งมาเปิดใจว่าไอ้สาเหตุที่ไม่ยกมือโหวตคุณอนุทินเนี่ยเพราะว่า ท่านรับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสูตรส้มผสมน้ำเงินท่านบอกว่ามันเหมือนว่าจะบิดเบี้ยวแล้วก็จะขัดกฎหมายด้วย
ค่ะ คือคุณพีระพันธุ์ค่ะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการตั้งรัฐบาลแบบการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เพื่อให้พรรคการเมืองหนึ่งโหวตให้นายก แต่ไม่ร่วมรัฐบาล แล้วก็มองว่าเป็นการเมืองที่ไม่ถูกต้องทำให้รัฐบาลตกอยู่ในสภาพเบี้ยล่างค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเมื่อคืนนี้นะคะก็คือการที่หัวหน้าพีระพันธุ์จับไมค์ร้องเพลงศรัทธาของหินเหล็กไฟค่ะแล้วก็มีการร้องคู่กับนายอิทธิพัฒน์เศรษฐยุกานนท์สมาชิกพรรคก็ถือว่าเป็นการส่งพลังใจนะคะให้กับเพื่อนร่วมพรรคแล้วก็สะท้อนภาพว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างเหนียวแน่นค่ะ
ดูเหมือนท่านจะเครียดหรือเปล่าสตังค์
<laughs>
คนเครียดนี่ต้องร้องเพลงไหมหรือว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะจะเป็นการปลุกใจหรือเปล่าคะ
ปลุกใจเพลงศรัทธา
ค่ะ
มีความหมายว่ายังไง
แบบ ศรัทธาไม่มีท้ออย่างเงี้ยค่ะ
คือปลุกใจตัวเอง
ปลุกใจตัวเองว่าอย่าย่อท้อค่ะเพราะว่าคุณพีระพันธุ์ก็ยืนยันเขาย้ำนะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครลาออกจากพรรคแล้วก็บอกว่ามีคนสนใจมาสมัครใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกวันค่ะ
โอ้โหแต่ว่าไอตอนแรกใช่ไหมกลุ่มเขาก็แตกไปแล้วคุณสุชาติ
ค่ะ
ไปเป็นรองนายกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เหลืออยู่หย่อมหนึ่งคุณขิงเอกนัฏเลขาพรรคลาออกตามต่อ
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันท่านยืนยันว่าท่านศรัทธา
ศรัทธาไม่มีท้อค่ะ
ท่านร้องเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็นี่ก็เป็นในส่วนความเคลื่อนไหวของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ